สวัสดีนะครับวัยรุ่น วันนี้เรามาเที่ยวเกาะเต่ากันนะครับ ตายเหรอ
มึงทำอะไรเนี่ย
ขอโทษครับ ที่กูเตรียมมาด้วยกูว่า ไม่รู้จะเล่นอะไรเลยทีนี้
รู้สึกไหมว่ามันลึก